เป็นเป็นไรครับ คันจักรแล้เหรอหรือว่าไงครับ อยู่ๆยกจักรแล้ขึ้นมาตกใจ
เราจะถามชื่อน้องๆกันก่อนไหมครับ
อ่ะ ถามชื่อก่อนถามชื่อก่อน
ได้งั้นก้างขอเป็นคนเริ่มถามก็ได้นะโอเคชื่ออะไรครับ
โอเค
ชื่อนันเชครับ
อันเช
ชื่อ
ชื่อเท่เท่เช่เช่
เดี๋ยว ใช่ใช่ไหม
แปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
โอเคน้องนันเชนะครับผม
อันเช อะไรนะขออีกรอบ
นันเชครับผมใช่อาถามด้านนู้นบ้าง
นันเช เออใครตั้งชื่อให้อยากรู้จริง อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
น้องออยโอเคออยมาจากโรงเรียน
เนชาสิงห์สิงหาเสนีสมุทรปราการ
โอ้โหว้าว เฮ้ยกลุ่มนั้นกลุ่มจี๊ดนะฮะ
กรุงชีส
ไปเต้นข้างหลังอยู่ใช้ได้เลยใช่อ่ะน้องถามถามโรงเรียนน้องบ้างโรงเรียนอะไรครับ
เออ เออ โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนชลบุรีสิบหกครับ
เด็กที่นี่เลยชลบุรีนะขอเสียงโรงเรียนนั้นหน่อยครับ น่ารักมาก
อ่ะ อย่าอมมาแล้วมาแหวงด้วยฮะ ค่อยๆขึ้นมาทีละ step โอ้โห อ่ะคนต่อไป
ต่อไปนะครับ
ชื่อต่ายครับ
ต่ายโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนศรีราชาครับ
ราชาขอเสียงโรงเรียนศรีราชาหน่อยครับ
เฮ้ย
อ่า
ตาย ตายไปต่อยกับใครวะ ชื่อต่ายครับเรียนศิลปชาครับ
น้องน้องต่ายอย่าไปต่อยกับน้องต่อฮอร์โมนนะฮะ
เออเฮ้ยใจเย็นๆต่อไปคนสวยของเราชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อเนยค่ะ
น้องเนยมาจากโรงเรียน
โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาค่ะ
ดีมากดีมากครับผม
โรงเรียนนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
อ่ะ
โรงเรียนบ้านฉางกุลวิทยาค่ะเออเรียบร้อยมาก
ขนาดกรี๊ดยังมีจังหวะนะฮะต้องเว้นหนึ่งก่อน
เออ ปุ๊บ ไม่ไม่ใช่ละคิดไม่ทันนึกอยู่อ๋อฉันต้องคิดเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ่ะคนต่อไปครับชื่ออะไรครับผมโรงเรียนอะไรครับ
กวางค่ะมาจากโรงเรียนมาบตาพุดพันวิทยาคารค่ะ
น้องกวาง เออ เอ้า
เอามาคนเดียวเหรอฮะ
มาคนเดียว
เอาเพื่อนอยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยครับ มากี่คนมากี่คน
ฮะ แกโอเคใช่ไหม
มามาสี่คนมาสี่คน
มาสี่คน
ใช่มาสี่คนไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับกับก้างเป็นห้าคน
โอเค แล้วโทษด้วยนะฮะรถเต็มแล้วเกาะล้อเองนะฮะ
ครับผมอ่ะต่อเลย
อ่ะต่อไป
ค่ะ ชื่อพลอยค่ะ มาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ว้าว
ที่โรงเรียนเลี้ยงอาหารด้วย
ขนาดพี่ของเรายังตกใจเลย <laughs> ตกใจทีเดียว
อาหารกลางวันคือนกหวีดเหรอครับ ชี้จะแสบแก้วหูเชียว
คุณครูยิ้มเลยนะฮะ
เออดูคุณครูซะก่อนเป็นไงล่ะนี่แกนนำแล้วเนี่ยเอออ้าว
ครับผม ผมก็ไม่กล้าเล่นกับครูซะด้วย <laughs> มาครับชื่ออะไรเอ้ยใครต่อ
คนคนนี้คนนี้ใช่ไหมเมื่อกี้คนนี้คนนู้นคนนู้นนู้น
วันนี้ครับผมชื่ออะไรครับโรงเรียนอะไรครับ
เออ
ชื่อนัทค่ะ โรงเรียนอ่าอยากรู้จริงๆเหรอคะ
อย่ามองตาพี่ก้างอย่างนั้นสิครับ
โรงเรียนชื่อยาวมากมาพี่อยากรู้ครับผม
อ่ะว่ามา
โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
โอ้โหขอเสียงตบมือให้น้องเลย สุดยอด
พี่ขอถามคำหนึ่ง เวลาเขียนในข้อสอบพอไหม
กินเวลาไปครึ่งชั่วโมง
เฉพาะชื่อโรงเรียนครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
พอๆกับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรา
ไอ้นั่นมันชื่อจังหวัดไม่ใช่ชื่อโรงเรียนเอออ่ะมาคนต่อไป
อ๋อ ครับผม
เป็นเป็นไรกันนะโอเคนะ ดู
คิดก่อนมีแฟนคลับมีแฟนคลับ
อ๋ออ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นค่ะ มาจากโรงเรียนบ่อทองจันทร์วิทยาค่ะ
อ่ะ
เอาเอาเพื่อนละครับ
เอาเพื่อนหาย
เพื่อนละครับ
เพื่อน
เพื่อนก็ต้องนะจะยกมืออยู่
อ๋อเอ้าหลวงพี่นิมนต์ครับผม อ๋อเอาหลวงพี่มาด้วยนะเอาไม่ใช่เหรอ
แกล้งน้องครับ ครับผม
กราบนมัสการครับผมโอเคเขาสุดท้าย
ชื่ออะไรครับโรงเรียนอะไรครับ
อะตอมจากโรงเรียนประจันตราชบำรุงค่ะ
ขออีกที
อะตอมจากโรงเรียนประจันตราชบำรุงค่ะ
พูดยากมากประจันตราชครับผม
อ๋อประจันตราชแล้วก็ได้ยินตันตราชอย่างนี้
ราราชครับ
เออโอเคอ่ะคราวนี้แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งฝั่งกันดีกว่า
ครับผม
น้องกั้งเอาไปห้าคนเลย อ่า
นี่ก็ต่อให้กั้งนะฮะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
เอา
เดี๋ยวพอบอกว่าหุย ไอ้ใครอยากอยู่ใครอยากอยู่ทีมพี่กั้งครับผม อยากอยู่
ขอโทษนะฮะ
มาทำไมวะ
พี่ตั้งเดอะสตอร์ครับผม
อะไรครับผม เออเอาไปเลยใช้ซีเราเอวไม่ดีเหมือนกั้งนี่นะเออ
เอาไงครับเพราะว่า เอางี้เราจะให้น้องๆแข่งกันใช่ไหมฮะอ่ะพี่ลองบอกว่าจะให้ทำอะไร
แข่งกันเอง ไม่เกี่ยวหรอกจะอยู่ทีมใครก็แล้วแต่ก็ต้องโดนแบ่งออกเป็นสองฝั่งอยู่ดีนะฮะอ้าวสี่คนนี้มาฝั่งนี้
ใช่ครับ
ห้าคนนี้ไปฝั่งนี้
ด้านนี้เลยครับข้างหน้าเลยฮะ
โอเค
ขึ้นมาข้างหน้าเลย
นะฮะ โป๊ะ
โอเค
ข้างล่างสามารถส่งเสียงเชียร์ได้แต่ห้ามปารองเท้านะฮะไม่ได้
ขวดน้ำก็ไม่ดีนะฮะ
นะฮะ ขวดน้ำก็ไม่ได้ปาได้กับคุณตังนะฮะเป็นแบงค์ด้วยเหรียญไม่เอาหัวแตกนะฮะ
ครับผม อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆมาแสดงความคิดสร้างสรรค์กันหน่อยดีกว่า
ยังไงครับ
กล้าแสดงออกด้วยด้วยการ ให้ปีนลำโพงแล้วขึ้นไปเต้นตรงนี้ครับผม
ตื่นเต้นมาก ไม่ต้องปีนครับแต่ว่าเต้นจริงๆอ่า
เต้นตรงนี้นะฮะกับเพลง Bio Gang ของเรา
เอาไปโอเคของเราครับผม
เอ อ โดย ฝั่งนี้และฝั่งนี้มีสองฝั่งใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะโดนเลือกมาเพียงแค่สองท่านเท่านั้นฮะเออ
คือ ด้านหนึ่งหนึ่งคนด้านนี้หนึ่งคนครับผม
เนี่ย ถูกต้อง นะฮะใครจะเป็นคนที่เต้นแล้วถูกอกถูกใจพี่กั้งมากที่สุด
อ่า
จะได้รับเลือกอย่างแน่นอน
โอเคถ้างั้นเราจะแบ่งเป็นสองครั้งด้านนู้นเต้นก่อนแล้วก็ด้านนี้นะฮะ
เออ อ่า เอางั้นนะหรือโอเคแบ่งแบ่งเป็นสองครั้งเลยแล้วกันนะฮะเอาด้านนี้เต้นก่อนแล้วก็ด้านนู้น
เอาอย่างนั้นดีกว่า ได้ครับ หรือครั้งเดียวก็ได้ถ้าสมมติเวทีไม่ถล่มนะครับ
เออจริงๆเอาขยายเออได้ได้ได้เออมาครั้งเดียวเลยเดี๋ยวขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
อ่าได้ครั้งเดียวเลยดีกว่ามา ขึ้นหน้าขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยตรงนี้เลยโอเค
ขึ้นมาข้างหน้าหน่อย ถ้าถ้าปกติเรานะฮะยังไงนะถ้าปกติเพลงไปโอแก๊งเราเมื่อกี้
อย่างนี้ครับมามามารุไปโอแกงนี่เมื่อกี้อะไรครับเนี่ย
เอาละไม่รู้ เรียนมาแต่อย่างนี้เออ
ไบโอแก๊งนะแต่ว่าอันนี้เราคือให้จินตนาการเพราะฉะนั้นไม่ต้องท่ากันครับเพราะท่าอะไรก็ได้เลย
เออ ใช่
ใช่ครับผมถ้างั้นพร้อมหรือยังครับ
พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมนะ
พร้อมแล้วนะ
ว่าโอ้โหน่ากลัวมาก
แล้ว ฉันอยากจะรู้ว่าไอ้สองคนนี้มันดูเด็กเรียนเด็กเรียนมากเลยนะ
กังว่าไม่มีสิทธิ์ชนะเออ
เออ อาจจะมีสิทธิ์ชนะ ใครจะไปรู้นางอาจจะถอดเสื้อขึ้นมาเหวี่ยงก็ได้นะฮะอ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
เป็นไงล่ะ เออ เออ
เฮ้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 
เออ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 แรงได้อีกครับแรงได้อีกครับ Come on
มามามา
ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดา
โย่ กังดูยังเข้าตาบ้างยัง
เข้าตาทุกคนเลยฮะ ไม่ธรรมดาทุกคนเลยฮะ
เฮ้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  มามา
เอาถ้าใครแรงกว่านี้นะ
เลือกเลยเลือกเลยเนี่ยเอาแรงอีกแรง
แรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีก
เร็วเร็ว เฮ้เฮ้ โอเค โอเค
เพลงหยุดครับผม รู้สึกว่าน้องเขาจะสนุก โอ้โห
มา มาจากโรงเรียนอะไรนะ ที่โรงเรียนอาจารย์เครียดมากขนาดนั้นเลย ไหนขอดูหน้าเพื่อนหน่อยเพื่อนอยู่ไหน
ไหนขอดูหน้าเพื่อนนะครับยกมือนะฮะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อถือว่าอยู่ด้วยกันได้เพื่อนก็สติไม่ดีเหมือนกัน
เฮ้ย
โอเคอ่ะแน่นอนตอนนี้เมื่อกี้ฝั่งไหนห้าคนฝั่งนี้ห้าคนนะฝั่งนี้สี่คนกั้งต้องเลือกทีมมาทีมละหนึ่งคนเท่านั้น
ได้ครับทีมละหนึ่งคนนะจริงๆแล้วน้องคนนี้ดีมากนะฮะ
เออ อ่าฮะ
หน้าน้องนิ่งมากนะครับแต่ว่าถ้าลีลาน้องคนนี้ดีกว่าจริงๆครับผม
อ่าฮะ อ่า
ขอขออนุญาตเรื่องน้องแล้วกัน
โอเค
เมื่อกี้น้องเขามีท่าจักรแลเปียก
เดี๋ยวด้วย
ชอบมาก
ขอขอขอท่าดีใจใหม่เมื่อกี้นิดหนึ่งสองสามพอไปกั้งเลือกปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ feel เมื่อกี้หน้าเมื่อกี้เอาแบบหน้าเมื่อกี้ที่ทำมืออย่างเงี้ยอ๋อ คุยไม่รู้เรื่องว่ะ
น้องบอกจำไม่ได้แล้วมันเป็นความรู้สึกตอนนั้นเมื่อกี้ทีมนี้ไปแล้วนะครับ
เหนื่อย โอเค
ทีมนี้เนาะ
มา
เมื่อกี้เห็นลีลามาไกลมาก
ใช่ใช่
น้องคนนี้ครับ
คนนี้อ่ะ
ถึงก็จะอยู่ไกลแต่เห็นลีลาน้องมาก
มาขึ้นมาข้างหน้าที่เหลือถอยหลังไปยืนข้างหลังก่อน
ถอยหลังก่อนเนาะ
โอเค
โอเค
เออ
อย่าอย่าอย่า
แกใส่ซะเต็มเลยสมน้ำหน้า โอเค
ทีนี้เราจะตัดสินด้วยยังไงครับพี่ตั้ม
อ่ะ เราจะตัดสินด้วยแรงโหวตแรงเชียร์จากคนไทยทั้งประเทศครับ
นั่นเดอะสตาร์หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เหรอ ถ้าสามารถโหวตไปได้ครับที่เบอร์ สี่แปดสี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับ
ครับสี่ศูนย์ห้าเงินก็เข้านู่นเลยนะฮะเข้าไปในข้ามเอง
ครับผม โอเค คราวนี้เนี่ย create ท่าขึ้นมาใหม่ ลองดูซิว่าจะโดนใจคนที่อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อืม
เราจะให้ข้างล่างโหวตนะฮะ
อืม
เออ ดูซิว่าจะสามารถซื้อใจคนข้างล่างได้ไหม
จริงๆหน้านิ่งทั้งคู่เลย
เออ หน้าแบบเครียดมากเหรอบ้านโดนยึดเหรอหรือว่าอะไร โอเคนะไหนใครชอบคนนี้ขอเสียงหน่อยสิวอร์มวอร์มวอร์ม มีพวกสมัครรักพรรคพวก ไม่ได้ออกนอกหน้านอกตาเลย
ดีแล้วรักกัน ครับ
คนนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้างใครชอบคนนี้ขอเสียงหน่อยนะ
โอ้โห
กั้ง กั้ง
กังยินตกใจแล้วจริงนะ
เมื่อกี้น้องเขาตกมันใช่ไหม
ใครชอบคนที่อ้ายเลย
ตกใจอยู่เลย โอ้ อ้าวโอเคคราวนี้เดี๋ยวให้ลองอีกสักสักสักท่อนหนึ่งแล้วกันว่าเขาจะเป็นยังไง
ครับ
พร้อมนะ สู้ไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะเอาอ้อนขอคะแนนจากคณะกรรมการหน่อย
ค่ะ ก็
หมดเวลา คนต่อไป สู้ไหมครับ หน้าแกสงสัยอะไรตลอดเวลา เอาอ้อนขอคะแนน เออหมดเวลา
โอเค
โอเคอ้าวพร้อมแล้วเพลงมา
โอ้โห อย่ายอมครับอย่ายอมอย่ายอม
ว้าว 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 ว้าว
ลงไปนั่งกับพื้นนะ
ว้าว โอ้กระดูกมันหลุดแล้วกระดูกมันหลุดแล้ว โอ้ โอ้ ว้าว
อีกสักท่าอีกสักท่า
เร็วเร็วเร็ว โยโยโย หมดแรงแล้วเหรอ
เออ เขาบอกยังไม่จบขออีกเพลงพี่ตั้มพี่ตั้มไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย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  one two three four
หมดเวลา
One เฮ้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 
หมดแรง หมดเดียว แรงได้อีกแรงได้อีก
โย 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 โอเค
โอเคครับผม
พูดเลย
ทีนี้
ว่าเธอทั้งสองคนไม่ได้รางวัลเพราะว่าเราเอารางวัลไปเองนะฮะ
มองมองมอง เราเต้นกันแรงมาก
โอ้โห เอาสิ
เอาล่ะแล้วเราจะโหวตยังไงดีฮะพี่ตั้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงหายใจก่อน
ดื่มน้ำหน่อย น้องก็ยังไม่เหนื่อยเลยนะ
อ้าว เหนื่อยไหม
อ๋อ
อ่ะ
ท่านนี้อย่ายอมเหนื่อยไหมครับ
จะไปแล้ว
ยอมแพ้นะ
อันนั้นจะไปแล้ว อันนี้ยังใช่ไหมไปเต้นหน้ามอบูรพาไป เต้นห้ามหยุดนะ <laughs> เอาโหวตกันดีกว่าใครชอบคนนี้ขอเสียงเราไม่ขอเสียงกรี๊ดดีกว่า
เอาไงครับขอเสียงอะไรครับ
ขอเสียงโหวตหน่อยครับ เอา
มันโหวตไม่ได้มันขัดกับภาพเพราะภาพมันดีมาก
อ๋อมันขัดกับภาพเหรอ อ๋อภาพดีมากนะ
ใช่ครับผม
ใครชอบคนนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว โทษโทษโทษนะครับ ที่นี่ไม่ใช่งานประกวดเทพธิดาถังข้าวหมูครับผม
เอาจริงๆก็ยอมแพ้นะครับเพราะว่าเสียงกรี๊ดดังกว่ากั้งอีก
คนนี้ครับชนาทิพย์แก้วสว่าง
มา
โอ้หัวเราะอะไรกัน ยังยังยัง รีบไปไหนถ้าพร้อมแล้วใครชอบกรี๊ดเลย
ท่าไหว้พี่
แกสามารถก้มลงไปข้างล่างได้ด้วยสุดยอดมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความน่ารักทั้งคู่ไงดีกั้งของรางวัลเราให้ทั้งคู่ไหม ให้ทั้งคู่ดีไหม
ให้ทั้งคู่เลยกันครับ
เอาปรบมือ
เพราะจริงๆแล้วก็เต้นได้แบบว่าโหดกันทั้งคู่เนาะ
ใช่โหดกันเต็มที่มากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อยากเต้นอ่ะดิไอ้แว่นข้างหลังอ่ะ
กางเกงนี่สูงสูงได้อีกไหมฮะ
เออ
ยังได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
เอาเชิญพิตตี้โรโบคอปขึ้นมาเลยครับผม มาแล้วแทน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 ให้ใครก่อนให้ผู้แพ้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมอบให้ผู้แพ้ก่อนอ่ะ
ได้ ข้างหลังก่อนนะครับ
ข้างหลังก่อนเลยอ่ะข้างหลัง
ข้างหลังก็ได้เหมือนกันงั้นให้น้องนี้มาอยู่ด้านนี้ก่อน
ไปรับ ไปตรงนี้ก่อนนะโอเค
ใช่ข้างหลังเดินขึ้นมาเลยครับครับผม
มา ไป รับไปเลยจากมือพี่กั้งเลย
โอเค ได้ครับ เอาไปเลย
เย
เย้ถ่ายรูปนะฮะ
้
ครับ
โชมเอ่ยโชมงาม
ตุ๊บปั๊บตึง
อลามแท้แลไม่ลง
ครับ
ฮะ
ครับ
ร้องผิดเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณคร บน่ารักมากเลยวันนี้น้องๆน่ารักกันทุกคนเลย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บมาไปโอเคมาคนต่อไป
เอาแล้วนะครับกิจกรรมของเราดีจริงๆนะฮะ นี่
เซลฟี่กับพี่กั้งห้าร้อยครับผมไม่ได้เดี๋ยวพี่กั้งจะถ่ายกับทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ หัวเราะอะไรอ่ะนี่คนนะไม่ใช่คนบ้าหัวเราะอยู่ได้
ฮะ
โอเคขอบคุณครับ
คนไหนคนไหน
ฮะคนนี้คนนี้คนนี้เขาบอกอยากเซลฟี่กับน้องกั้ง
ได้เลยอ่ะ
พี่บอกว่าเก็บห้าร้อย
เป็นเป็นผู้กล้าขึ้นมาก็ต้อง พี่ตั้มฮะ ถ่ายแล้วแบ่งด้วยนะครับ อ่าให้น้องหน่อ
อ่าให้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 
ย
แหมกรีดอย่างกับจะสิงโทรศัพท์นะพวกเองอ่ะ
ขอบคุณครับ หมด
มาอ้าวเดี๋ยวใครได้รางวัลแล้วได้แล้ว อ้าวยังไม่รู้ตัวอีกว่ามันต้องลงเวทีนะฮะยังไม่รู้ตัวอีกนะฮะ ยังไม่รู้ตัวอีกนะฮะ ยังคงยืนอยู่นะ
รู้ตัวแล้วครับไป
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรายังอยู่เรายังอยู่เอาปรบมือให้กับทั้งหกคนด้วยครับไอ้หกหรือเจ็ดเจ็ดนะโอเคขอบคุณมากครับ
เอาไม่ใช่ ครับผม
มา
เชิญครับ
สองคนนี้รางวัลพิเศษของเราเป็นเสื้อไบโอแก๊งนะฮะเอาไปใส่โชว์สวีพี่บีทั่วเมืองเลย
อ่ะ
มา เชิญครับเป็นคนแรกเลย
สองนี้ก็ต้องพิเศษหน่อยนะครับมีเสื้อแล้วก็มีพัดด้วยนะครับ
ใช่ครับ มีพัดด้วย
มาถ่ายรูปกันขอบคุณฮะ
เออรูปให้เรียบร้อยก่อนคนนี้ก่อน แกยกสองนิ้วด้วย
ออกสื่อได้ใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้ออกสื่อได้นะ
ยกสองนิ้วด้วย
ออกได้นะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ไม่เอาเสื้อเอาอะไร
เอาเอาไม่เอาเสื้อได้ไหมเอาพี่ก้างกลับบ้าน มาแรงทางโค้ง
ถ้าแกจะเอาพี่ก้างกลับบ้านแกนับดูมีกี่เท้าทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหร้อง โอเค
โอเคครับ
มาคนต่อไป โอ้ นี่ถ้าแกก้มไปได้แกดูเล็บขบกั้งเลยใช่ไหมเมื่อกี้ฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆน่ารักกันมากๆเลยทุกคนนะฮะอ่ะโอ้มีเซลฟี่ด้วย นี่อ่ะให้ให้ให้เพราะว่าเป็นผู้ชนะนะฮะ โอเคมามากันต่อเลยดีกว่า
มาผมครับ
จุใจหรือยังเกมเยอะ
สุดๆ
สุดๆแล้วแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเกมเออที่
ยังไงครับพี่ตั้ม
ที่อยากจะให้สามสักสามคนขึ้นมาบนเวทีดีกว่าเออมีใครอยากเล่นเกมพี่ก้างอีกไหมครับ ขอโรงเรียนที่ไม่ซ้ำกับเมื่อกี้ครับผม
อ่าโรงเรียนที่เหลือเมื่อกี้นะฮะ
ขอโรงเรียนที่ไม่ซ้ำกับเมื่อกี้ครับ
เหมือนจะพอดีนะครับ
มาจำมั่มครับมาขึ้นมาจำมั่ม
น้อง น้องแฟนคลับของคุณน้องชายดีนะ
อันนั้นข้างหลังโรงเรียนเลยครับกศนไม่รวมครับกศนนะฮะอยู่ตรงนั้นนะฮะ
มาได้สี่คน
สาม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  มามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาชมเอ่ยชมงามอลามแท้ และตะลึงร้องถูกแล้วร้องถูกแล้วโอเค
อ่าถูกต้อง มา
ขึ้นมาข้างหน้าขึ้นมาข้างหน้า
พี่ตั้งเป็นแฟนคลับน้องแล้วใช่ไหม
ก่อนแล้วอบอุ่นดีชื่ออะไรครับ เกสมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพระพุทธราชวิทยาลัยค่ะ
ครับผมนี่ท่องอาขยานอยู่เลยลูก
โอ้โรงเรียนอะไรนะพี่ขออีกรอบได้ไหมฮะ
เออ
โรงเรียนพระพุทธราชวิทยาลัยค่ะ
โอเค
เออโรงเรียนมะกรูด มะกรูดมะกรูดใช่ไหมใช่ ชื่ออะไรครับ
โอ้โหขออีกรอบหนึ่งชื่ออะไรนะครับ
มาร์คครับ มาครับ
มาร์คครับ
กรุณาหุบฟันครับผม ไปคนต่อไปชื่ออะไรครับเฮ้ยมามาจากโรงเรียนอะไรนะ
ขอตอบอาจารย์วิทยาครับ
อยู่ไหนกันนะเพื่อนๆอยู่ไหน
พระหลาน
อ๋อนี่ไงที่ที่เรานิมนต์หลวงพี่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คนนั้นแหละครับ
เออใช่ใช่ใช่จำได้จำได้จำได้
มามา
คนสวย
ชื่ออะไรครับ
โรงเรียนอะไรครับมีแฟนคลับมาด้วยเหรอ
แอนค่ะ มาจากโรงเรียน
เกาะจันทร์วิทยา
ใช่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 
แต่ไม่ได้ยินชื่อชื่ออะไรนะครับ
เอาดังๆดังๆลูก
แอน
อ๋อน้องแอนโอเคอ่ะเกมนี้ง่ายมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมีปรัชนีคำถามให้สามคำถามเนื่องจากวันนี้พี่บิ๊กได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ
ครับ อืม
การเข้าร่วมโครงการโดแก๊งของเรานะฮะในการประกวดต่างๆแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต
ฮะ โอเค มาแล้วนะ
หยิบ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 ตึ๊ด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 โอเค
โอเค
กั้งจะเลือกใครเป็นคนแรกครับในการตอบคำถามครั้งนี้ครับ
ครับ มีใครมั่นใจในแบบว่าเฮ้ยทักษะความรู้ของตัวเองบ้างครับ นั่นไงมีอย่างนี้ไม่มีมา
หัวเราะกันหมดเออเอาใคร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 มั่นใจไหม
นี่แล้วกันนะคุณพ่อนี่แหละ
มาครับ
เด่นมาก
นิมนต์ครับผมเชิญขึ้นมาข้างหน้าครับผม หลวงพี่ฉันข้าวยังครับ ฉันแล้วเอาหลวงพี่เลือกมาหนึ่งใบจิ้มจิ้มจิ้มอันไหน อันเอ้ย
เกือบแล้วไหมล่ะ
ให้จิ้มเฉยๆอ่ะให้น้องก้าวเป็นคนอ่านแล้วตอบไม่ถูกต้องถ้าตอบไม่ถูกต้องโดนจับแก้ผ้าขึงและโยนลงไป มา
อันนี้ถ้าสมมติใครตั้งใจฟังตอบได้แน่นอน
ครับผม
คำถามมีอยู่แว่
ว่า
ขอบคุณครับ <laughs> รางวัลอันทรงเกียรติสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดโรงเรียนต้นแบบ คืออะไรครับผม
คืออะไรครับ ถ้วยพระราชทานจากใครครับ
จากใครครับ
จากใครครับ
เด็กเอ้ย นะ
สมเด็จพระเทพถูกต้องไหม
ก็ถือว่าตอบถูกนะครับ
ถูกต้อ
ถูกต้องครับผม
ง โอเคอ้าวผ่านยืนรอก่อนเลยเดี๋ยวรอรับของรางวัลไปตรงนู้นเลยครับ
มาด้านนี้ก็ได้มา
อ่าโอเคต่อไป
มา
เนื่องจากเหลือสองคนนะฮะเอาหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
ทำอะไรครับ
ตบกันครับแยกคำถามนะฮะ เอาไปก่อนเอาตัวเล็กก่อนเอามาตัวเล็กมาขึ้นมาตัวเล็กจิ้มเลย อันนี้อ่านน้องกั้งครับ
ได้ครับ
โอเค และคำถามมีอยู่ว่า
มีว่า โครงการไบโอแกงเป็นของสำนักงานอะไรครับ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ย
เร็ว
ไม่ลงหันไปมองเลย
เร็วเร็วเร็วตอบได้หรือเปล่าเร็วเร็ว
อ่าสำนักงานอะไรครับ
อุ้ยเจ็บว่ะ
สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ
ชื่อย่อครับ เฮ้ย
มีอีกชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษครับผมเขียนอยู่ตรงนี้แหละเขียนข้างบนนะ
ภาษาอังกฤษครับ เออ
ไบโอโก้ไบโอแคนโครงการครับผมข้างบนข้างบน
ไม่ใช่ อะไรอะไรอะไร ฮะ
เพื่อนฟังเพื่อน
ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
อันน่ะถูกต้องครับโอ้ไม่มีใบขนาดนี้อันนี้คือบอกคำตอบนะ
เออ ถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอาไมค์ให้น้องเลยก็ได้นะเดี๋ยวน้องบอกคำตอบเลยอ้าวโอเค
อ่ายังไงก็ถูกต้องอยู่ดีครับอันนี้เลย
ถูกต้องครับ มาคนสวยมาเหลืออันสุดท้ายจะแอบมองอะไรอ่ะแอบมองกินในพี่เหรอไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะอันสุดท้ายให้เลย
ครับ
ครับ จำจำจำเธอ
ขออ่านก่อนนะ
คำถามมีอยู่ว่าพี่หล่อเหมือนกับใครครับผม
เป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับถูก
กั้งครับ ลำโพงนี้ยกได้ไหม
โอ้โหใจเย็นมามีคำถามนะครับคำถามมีว่าการส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดโรงเรียนต้นแบบในรอบคัดเลือก
ถามว่า ครับ
หมดเขตวันที่เท่าไหร่ครับ เอาหายมองบอยครับเต็มที่ฮะ
เร็ว วันที่เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบเอ็ดเดือนไหนครับปีอะไรครับผม กาอะไรนะฮะ น้องพูดไม่ชัดนะกากาอะไรนะครับ
กรกฎาคม
อ่าปีอะไรครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอ้ต้องนะกับถูกต้องครับผม อ่า
ปรบมือ
ถูกหมดเลย
โอเคเอาล่ะแน่นอนนะฮะตอบถูกหมดแบบนี้เดี๋ยวให้น้องกั้งมอบให้เลยดีกว่ากับของรางวัลของเราแชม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 นางงามโรโบคอปมาอีกแล้วเออโป๊ะมอบไปเลยได้ไหม
โอเคครับ
เฮ้ยดูจากไซส์แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
พอครับพอ
ใช่
พี่ก็ได้เตรียม เอ็กซ์ แอลไว้ให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อเอ็กซ์ แอล โอเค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 
อ่าน้องกันเลย
เออปุ๊บถ้าเกิดใส่ไม่ได้นะไปขอถุงพลาสติกเซเว่น
ขอบคุณครับ
อย่างนี้เลยเออไป
มา
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
นี่มีแฟนคลับ
มีความสุขกันจริงๆเลยนะฮะเออ
โอ้สบายมาก
เดี๋ยวคนนี้พิเศษครับต้องให้ใส่เข้าไปเลยครับผม ถ้าใส่ไม่ได้เรายึดเสื้อคืนครับ
คนนี้พิเศษครับเดี๋ยวกอดเสื้อให้ก่อน
เออ โอ้โห โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับผมขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยครับนะฮะเอาละสนุกสนานกันเต็มที่นะฮะบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยสุดยอดมากๆเลยวันนี้ชาวเวลแก๊งภาคกลางของเรานะฮะแล้วก็แน่นอนเลยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียววันนี้
ครับขอบคุณครับครับ ครับผม
มีป้ายตรงนี้ด้วย ดูสิ
นี่เป็นเป็นป้ายเขียนสดๆร้อนๆนะฮะ
เป็นเป็นพวกที่ไม่ค่อยมีงบสักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ใช่น่ารักมากก็คือน้องเขามาแล้วแบบอยากมีป้ายไฟถือบ้างก็เลยเขียนตรงนั้นเลย
ใช่ถูกต้อง
แต่กระดาษนั้นจริงๆเขาให้จดข้อมูลครับ
เขาให้จดข้อมูลพี่ปิ๊กครับตัดคะแนนโรงเรียนนี้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเขียนแต่ชื่อกั้งไม่เขียนชื่อตั้มนะครับผมโอเคครับ
มันน่ารัก ได้ฮะ ขอบคุณนะฮะ
โอเค เอาล่ะแน่นอนเลยวันนี้สนุกสนานเต็มที่เลยฮะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารนะฮะจากเวโดให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันกับน้องกั้งบนเวทีนะฮะแล้วก็รวมถึงทีมงานนะฮะมาเลยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ สนุกสนานกันเต็มที่เลยทีเดียวเฮ้ยมีป้ายแล้วพี่ปิ๊กบวกร้อยครับบวกร้อยคะแนนครับโรงเรียนนี้นะฮะสุดยอดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ถือไว้อย่างนั้นถือไว้อย่างนั้นเออขอบคุณครับผม เรียนเชิญเลยครับ นี่วันนี้พูดเลยนะฮะกิจกรรมของเราเริ่มต้นกันที่นี่ที่แรกแล้วก็จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนยังมีอีกหลายจังหวัดเลยอย่าลืมด้วยกันเรื่องของการ ส่งโครงการเข้าประกวดนะฮะอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันและที่สำคัญคือวันนั้นน้องจะได้ meet and greet ด้วยกับพี่กั้งนั่นเองนะครับผม เอาละ เย้ เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้บริหารนะฮะแล้วก็เดี๋ยวน้องกั้งยังคงมาถ่ายรูปกับเราต่อแต่ตอนนี้
ครับผมทีนี้จะถ่ายรูปใกล้ชิดมากใช่ไหม
ไปซับงงซับเหงื่อเรียบร้อย
พี่ก็ควรเหมือนกันครับ
พี่ก็ปวดพี่อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนะฮะ
อะไรครับ
น้ำเหลืองครับผม
เดินหนีดีกว่า
โอเคเดี๋ยวขอเสียงปรบมือกับน้องกั้งหน่อยเร็ว ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันต่อคราวนี้เราจะโอ้ยมีแฟนคลับ